สวัสดีค่ะ ครู wanwan จากยิม Believe Martial Arts Academy นะคะ ที่ยิมวานเนี่ยก็มีกระสอบทราย Fairtex หลายแบบมาก คือมันไม่เหมือนกันสักอันเลย แล้วก็บางคนก็อาจจะคิดว่ากระสอบทรายทำอะไรได้บ้าง นอกจากชกกับเตะต่อยนะ วันนี้วานก็จะพาทำท่ากับกระสอบทราย Fairtex นะคะ โดยเริ่มที่ตัวนี้เลยนะคะ ก็เป็นตัวที่มีฐานตั้งนะ ซึ่งฐานเขาก็เป็นเหล็กหุ้มโฟม ซึ่งมันสามารถเตะได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูเลยว่ากระสอบทรายตัวนี้ทำท่าอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็วานจะพยายามใส่ให้ได้มากที่สุดนะสำหรับใครที่มีกระสอบทรายตัวนี้สามารถเอาไปทำตามได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ แรกสุดเลยนะคะ เจอกระสอบทรายก็ต้องต่อยใช่ไหมแต่ว่าจะทำให้ดูแค่บางท่าเฉยๆนะคะ เพราะว่าวันนี้สิ่งที่จะทำก็คือจะบอกว่ากระสอบทรายนอกจากต่อยเตะแล้วทำอะไรได้บ้างเนาะ เวลาเจอกระสอบทรายก็ต้องนี่ต่อย อ่าเตะ หรือว่าอาจจะตีศอกนะคะ เข้าไปตีศอกปั๊บศอกกลับได้หมด อันนี้ก็คือประโยชน์อันดับแรกของกระสอบทรายตัวนี้นะคะ หรือว่าตัวนี้เราสามารถอ่ะมีฐานเตะ ฝึกเตะล่างนะ เตะเห็นกวาดลานย่อเตะปั๊บอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าฐานเขาเตะได้นะคะ หรือจะลองเตะล่างเตะบนก็ได้นะ แต่ปกติเวลามาให้เตะตัดขามันก็จะประมาณช่วงนี้ ช่วงหลังขาวานก็จะประมาณช่วงตัว S นะคะ แล้วตัวหนังสือพวกเนี้ย มันก็จะให้บางทีสอนเด็กๆ ก็จะให้เด็กๆเตะตามตัวหนังสือไล่เลย Fairtex ใช่ไหมก็เตะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไล่ตามความสูงนะ อันนี้ก็คือเอาไปสอนเทควันโดได้ด้วย แล้วก็มวยไทยได้ด้วย ทุกอย่างเลยนะ ทีนี้นอกจากการเตะต่อยแล้วนะคะ ตัวนี้ถีบดีมากเลยนะ ถีบแล้วมันก็ไม่ค่อยล้มด้วยนะ บางทีมันเข้าไปถีบ side kick อย่างเงี้ย ถ้าเป็นกระสอบแขวนบางทีเวลาลูกศิษย์มันถีบหรือ หรือทำท่าอื่นเนี่ยมันชอบแกว่ง แกว่งแล้วเขาไม่รู้วิธีการ control ก็ทำให้เสียเวลาในการซ้อมไป <laughs> เพราะต้องมานั่งตามตามจับกระสอบทรายให้มันนิ่งนะ แต่ตัวนี้พอเราถีบไป พอเราถีบไปปั๊บ มันก็เด้งกลับมาให้เรานะคะ จะถีบหน้าถีบข้างถีบหลัง back kick มันก็กลับมาให้นะคะ อ่ะล่ะเดี๋ยวขอถอดนวมก่อน ไปดูประโยชน์อย่างอื่นของกระสอบทรายตัวนี้กัน ไล่รัวๆ มีฐานใช่ไหม แล้วก็สามารถเอาฐานมาทำเป็นเหมือน jump block ได้กระโดด ออกกำลังกายนะคะ ขึ้นไปฮึบแล้ว cross ไปฮึบปั๊บไปฮึบหรือจะแทงเข่าปั๊บปั๊บปังปั๊บปังปังได้หมดนะ หรือจะหันหลังเล็กหลังนะคะ ย่ออย่างนี้ก็ได้ หรือจะเขย่งเพิ่ม ได้หมดนะคะ แตะมือได้ นะคะหรือจะแตะขา สลับ ได้หมดหรือจะโดดขึ้นแล้วลง ขึ้นแล้วลงขึ้น แล้วลงนะหรือการตีเข่านะคะ ตีเข่ามีตีตรง กระชากตรงตรงนะมีบิดข้างแทงปั๊บนะคะบิดข้างแทงปั๊บมี double ปั๊บปั๊บนะคะกระชากพาเขากระชากลากหมุนหมุนได้หมดแทงแทงนอกจากแทงเข่าเวลาโมโหใครมาจะทุบเออลงพื้นได้ด้วย สามารถทุ่มลงพื้นได้กระโดดลากนะคะเป็นการออกกำลังกายวิธีหนึ่งนะ พอลงพื้นแล้วก็ กระโดดข้ามได้ ลักษณะนี้ นะคะหรือว่า จะกระโดดรอบเลยก็ได้นะรอบ ปั๊บจับ ปั๊บได้ ปั๊บ ปั๊บนะหรือในการสอนเทควันโดวาน หรือ tricking ก็จะให้เด็กๆทำเป็นท่า butterfly ก็คือฝึกเตะ ลักษณะนี้นะคะฝึกการเบี่ยงขาขึ้น โดยมีการค้ำกระสอบแล้วก็เอาตัวนี้เป็นแกนไม่ให้โดนกระสอบหรือ นั่งคล่อมเลย BMA ต่อยคนเวลาลงพื้น โดยที่เอาเข่าหนีบไว้นะต่อยลงปั๊ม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 ได้นะหรือ เข่าค้ำ ตรงนี้ชกได้ใช่ไหมสามารถชกลงปั๊บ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 ได้หรือจะตีศอกลงปั๊บได้นะคะศอกล่างศอกบนได้หมดลงมาฐานล่างก็ได้อัดศอกเข้าไปอัดศอกเข้าไปกระโดดข้ามปึ๊บปั๊บเอ้ยเอ้ย ข้ามไป ฮึบได้หมดตีศอก แล้วก็สามารถ ใช้เป็นฐานในการ sit up sit up ชก sit up ตีศอก sit up ตีศอก นอกจากนี้ยังมีอย่างอื่นอีกนะอย่าง ฐานกำลังนะคะเราก็สามารถ ลง ยันกระสอบทรายขึ้นลงได้ อันนี้เบาๆตรงหัวมันจะเบาอยู่แล้ว บางทีมันก็จะให้เด็กๆมานั่งอยู่ข้างบนแล้วก็ให้ถีบเพื่อให้มันมีน้ำหนักมากขึ้น นอกจากนี้ ตรงฐานเขาจะมีเชือก อย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะให้นอนอย่างนี้ แล้วก็เตะขาขึ้น เป็นการเล่นหน้าท้อง หรือแตะ แล้วลงขึ้นแตะ แล้วลงลักษณะนี้ได้ หรือ เกาะฐานกระสอบ นะแตะ แตะ แตะ ใช้ลูกบาสเพิ่มได้ด้วยนะ เสริม ปั๊บ นอนนะคะแตะล่างขึ้นบนแตะ ปั๊บขึ้นแตะปั๊บ ขึ้นแตะ อีกอันนึงนะคะ คือวันจะเอาฐานทับเท้าไว้ คือมันไม่ มันไม่เจ็บอะมันไม่ได้หนักเท่าไหร่ แล้วลง ขึ้นบางทีใส่นวมแล้วชกได้ หรือแค่ลงแล้วขึ้นมาแตะ นี้นะคะ บางทีก็จะให้นั่งยกขาขึ้นนะคะ ขึ้นลง ลักษณะนี้ ฮึบ นะ นอกจากนี้บางทีก็เอามามัดเชือก เพราะว่าบางทีไม่มีที่ให้มัดเชือก มัดกับกระสอบทรายมันก็ยื่นออกมาดี แล้วก็สามารถทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตัวนี้เราสามารถมัดเชือกนะคะ แล้วมุด ไปกลับได้ ไม่ใช่แค่มัดเชือกนะ ยังสามารถฮุบไปฮุบไปได้ฮุบไป ฮุบไป ฮุบไป หรือว่าจะฮุบหนึ่งสองเหนือเชือกก็ได้ ปั๊บปั๊บนะคะ หรือจะมาตรง ได้หมด มุดตรง มุดตรง หรือจะมุดไปเตะเข้าในอ่า มุดไปเตะใน มุดไปเตะใน มุดไปเฮ้ย เห็นไหมว่ากระสอบทรายตัวนี้มันทำได้หลายอย่างมากเลย ก็บางทีก็มีเพื่อนมาน่ะเห็นมีกระสอบทรายอย่างนี้ก็อยากได้บ้างก็ฝากสั่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตั้งไว้ในบ้าน แต่บางทีก็คิดว่า อาจจะไม่รู้ว่ามันใช้อะไรได้บ้าง อาจจะแค่เอามาต่อยกับเตะ ก็ดูวิดีโอตัวนี้นะ แล้วก็ไปทำตาม เพราะว่าจริงๆประโยชน์ของมันเยอะกว่าที่คุณคิดอีกนะคะ จริงๆมันมีมากกว่านี้นะคะ แต่แค่ว่าถ้าเอามา สอนหมดวันนี้ก็คงจะไม่หมดอ่ะ มันก็คงจะยืดยาวไปเรื่อยๆ ก็เอาเป็นว่าเอาท่าพวกนี้ไปลองใช้ดูกับกระสอบทรายตัวนี้นะคะ จะได้ใช้กระสอบทรายให้เกิดประโยชน์นะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของวานก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะ ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งมาแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เดี๋ยววันหลังจะเอาอะไรมาสอนอีกก็ติดตามด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ